อาลัวติดตามคลิปเต็มแบบละเอียดได้ทาง YouTube ป้าหนึ่งตึงโป๊ะใช้แป้งเค้ก น้ำตาลทราย เกลือ คนพอเข้ากัน จากนั้นนำกะทิอบควันเทียนมาใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันทยอยใส่ทีละนิดนะคะ จากนั้นใส่น้ำลงไป คนให้เข้ากัน แล้วก็ทำการกรอง หยดสีผสมอาหารสีเหลือง คนให้เข้ากัน จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสม แห้งเนียนจับตัวเป็นก้อนปั้นได้ไม่ติดมือไม่ติดกระทะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เทใส่ภาชนะที่ต้องการพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท เมื่อขนมเย็นตัวดีแล้วแบ่งออกปั้นเป็นก้อนกลมๆ อัดเนื้อขนมลงไปในพิมพ์ แกะออก นำผงทองปัดบนเนื้อขนมให้ทั่ว ผงทองที่ใช้ต้องใช้เป็นฟู้ดเกรดเท่านั้นนะคะ จากนั้นนำไปอบหรือตากให้แห้งตามต้องการ ยังไงถ้าใครจะลองทำแนะนำให้ไปดูคลิปเต็มแบบละเอียดก่อนนะคะ